ตอนนี้เนี่ยนะฮะมีทายาทคนบันเทิงเยอะมากเลยนะครับ
เออ
ค่ะ
แถมสวยแถมหล่อสำเนาถูกต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนพ่อเหมือนคุณแม่เลยนี่อย่างน้องภูมิอะเป๊ะพี่
อืม
โอ้โห
บ๊วยมากเลย
น้องภูมิก๊อปปี้แล้วก็มา paste เลย
ครับครับขอบคุณ
ใช่นะฮะ
นี้เลย
มากครับ
โอ้นะฮะหรือว่าอย่างลุงเองเนี่ยก็ก๊อปปี้ลุงตุ๋ย
คุณคะเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเลยค่ะ
ฮะ อ๋อ
แค่แค่เพื่อนร่วมงานค่ะพี่ไก่
อ๋อนะครับโดยเฉพาะใครรู้ที่พูดถึงที่
อะไร
ใครครับ
เกิดมาเนี่ยก็คือน้องณดา
โอ
อ่
้ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
าลูก
นาดานาดา
ลูกสาวคุณกบ
สาวนะฮะ ของแม่กบกับพ่อบรูคนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเขามีถ่ายปกนิตยสารร่วมกันตอนนี้น้องณดาเนี่ยนะฮะแยกเดี่ยวแล้วนะจ๊ะฉายเดี่ยวแล้วนะครับคุณแม่ขึ้นปกแพรวส่วนคุณลูกขึ้นปก
โอ้ เหมือนกบเลยอะ
Real Parenting นะฮะสวยน่ารักเดี่ยวเลยสินี่ไงดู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 ท่า
เดี่ยวเลยเหรอ โอ้โห
โอ้น่ารักจัง
เออ
จ้ะ
น่ารักต้องบอกว่าแหมเบียดกันมาเลยทีเดียวนะครับแม่ลูก
โอ้รับงานเดี่ยวแยกกันคือไม่ใช่เป็นแบบว่าคุณแม่อุ้มลูกอย่างไม่ใช่นะ
ดู
ไม่ใช่
ไม่ต้อง
แยก
ไม่ใช่
แล้วโตแล้วอื
เลย น่ารักน่าเอ็นดูเชียว
ม
ผมทรงเมื่อกี้เหมือนกบเลยอะ
ฮะดูสิดูสิคุณกบก็โพสท่าเปรี้ยวเลยนะ
หน้าพี่บลูชัดๆเลย
แล้วมีการแบบว่า มีท่าเปิดม่านแล้วหันหันข้างเนี้ย
อันนะอายา
อ่า อ่า
อายาอายาโอ้ปากปากอ๋อถ้าหน้าดาอย่างนี้นะโอ้โห
อืม โอ้
อะไรอะไรอะไรจะว่าอะไร
อนาคตไม่อยากจะคิดเลย <laughs> ถ้าปากเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆหัดโดนจับ
ดีที่ไม่เป็น
อะไรอ่ะ
ดีที่
โชคดีที่ไม่เป็นนะเออ
ดีที่ไม่เป็น หลานหลานโชคดีเออ
ฮะ